สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ แบบง่ายๆกันเลยนะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะโดยริบบิ้น2สีนะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะคะ จะใช้อยู่ที่2สีนะ แล้วก็เทปกาว2หน้า เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 75 เซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะ แล้วก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะคะ ตัวนี้ลีจะตัดอยู่ที่ 8 เส้นนะคะ ที่ความยาว 25 เซนติเมตรที่ปลายด้านหนึ่งตรง ติดด้วยเทปกาว2หน้านะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่2นี่นะ เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะคะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐาน4นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน8กันนะคะลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ แล้วจับริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ นี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน8นะคะ เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกนะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ ในลักษณะนี้นะ ดูริบบิ้นด้วยนะคะ นี่นะคะ เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ เส้นที่4ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมาเลย เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม4เส้นแล้วพาดนะคะ1 2 3 4จับเอาริบบิ้นเส้นนี้นะคะพาดมา1 2 3 4จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2 3 4จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2 3 4จับเอาริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ นี่นะคะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลย ต่อเลยค่ะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นะคะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะนี่นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะนี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะได้แบบนี้นะต่อเลยนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะนี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาริบบิ้นที่เราตัดไว้นี้นะคะ ตัวนี้นะ8เส้นนี้นะคะ มาสอดลอดผ่านด้านล่างนะคะ ลอดผ่าน3เส้นมาเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็แกะเทปกาวสองหน้าออก ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปในตัวกลีบดอกนี่นะ ที่ตรงกับเส้นของเขานะคะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมา เราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่าน3เส้นนะ 1 2 3 แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะ จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ข้ามมา1เส้นนะคะ มาฝั่งด้านซ้ายมือนะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงหน้าเส้น ถัดจากเส้นที่เราข้ามมานี่นะคะ นี่นะ เส้นถัดมาเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ได้แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดจากเส้นของเขานี่นะคะ นี่นะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ นี่นะคะต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะนี่นะคะตัดออกสั้นหมดเลยค่ะทั้ง8เส้นเลยนี่นะคะตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกแก้วมณฑาสวยๆน่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ